DSI ออกหมายเรียกพยาน หนึ่งพันสองร้อย รายในคดีอั้งยี่ฟอกเงินสวหลังสอบสวนเส้นเงินและสอบปากคำพยานกลุ่มจัดหัวการเลือกตั้ง ในคดีอั้งยี่ฟอกเงินสวที่มีอายุกว่า แปด เดือนนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ได้ดำเนินการสอบสวนคดีพิเศษที่ ยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสอบปากคำพยานกว่า หนึ่งพันสองร้อย รายและสร้างเหตุการณ์จำลองทั้งสถานที่การเลือกตั้งและกระบวนการคัดเลือกสวพบว่ามีการหัวการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาและเหตุการณ์ช่วงก่อนการเลือกตั้งมีการซักทอดข้อมูลที่เป็นประโยชน์ แต่ที่น่าสนใจคือจากการตรวจสอบข้อมูลโทรศัพท์และสืบสวนพบว่ายังมีผู้ช่วยสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาเกี่ยวข้องในพื้นที่ สี่สิบห้า จังหวัดจึงได้ออกหมายเรียกพยาน หนึ่งพันสองร้อย รายเพื่อสอบสวนเพิ่มเติมแต่พบว่าบางรายไม่ให้ความร่วมมือและยังมีข้อครหาจากพยานในบางจังหวัดว่าถูกข่มขู่ให้รับสารภาพ และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่คนอาจพลาดไปพนักงานสอบสวนไม่เพียงแต่พิจารณาคำให้การของพยานแต่ยังต้องสอบสวนพร้อมพิจารณาหลักฐานเรื่องเส้นทางการเงินและพฤติกรรมสัมพันธ์ระหว่างบุคคลซึ่งเป็นหลักฐานวิทยาศาสตร์ที่สลับซับซ้อนพบว่ามีกลุ่มคณะบุคคลจากภาคใต้และเครือข่าย แปด รายที่มีพฤติการกระทำความผิดฟอกเงินและพนักงานสอบสวนได้นัดหมายให้ทั้งหมดเข้ารับทราบข้อหาฟอกเงินในสัปดาห์นี้ แต่ที่น่าสนใจยิ่งขึ้นก็คือส่วนของพยานจากจังหวัดขอนแก่นซึ่งให้การเพิ่มเติมว่าถูกข่มขู่ให้รับสารภาพและได้ทำหนังสือร้องเรียนมายังอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษโดยอธิบดีกรมได้สั่งตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ครบถ้วนเพื่อให้ความเป็นธรรมแก่พยานและพนักงานสอบสวน และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุดการสอบสวนคดีนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสอบสวนพยานแต่ยังเป็นการสืบค้นหาความจริงในหลักฐานวิทยาศาสตร์และพฤติกรรมของบุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและต้องการความระมัดระวังในการสอบสวน แต่ที่น่าสนใจอีกประการคือการสืบสวนและสอบปากคำพยานในคดีขนาดนี้อาจเป็นเรื่องที่ยากและใช้เวลานานจึงต้องการความร่วมมือจากทุกฝ่ายรวมถึงการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์และการรับผิดชอบจากพยานและผู้ที่เกี่ยวข้อง และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้การสอบสวนคดีพิเศษเช่นนี้เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและต้องการความชำนาญจึงจำเป็นต้องมีการสอบสวนที่ละเอียดอย่างมีระบบและความรอบคอบพร้อมกับการใช้หลักฐานวิทยาศาสตร์ในการสืบค้นความจริง แต่ที่น่าแปลกใจคือทำไมจึงมีการหัวการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาและทำไมถึงมีกลุ่มคณะบุคคลจากภาคใต้และเครือข่ายที่เกี่ยวข้องคำถามเหล่านี้อาจยังคงเป็นสิ่งที่น่าสนใจให้คนอ่านติดตามต่อไป